สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี Market ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณแถวชานชาลารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นสถานีท่าพระนะ ก็เป็นเส้นที่เป็นส่วนต่อขยายนะครับ จาก ช่วงเตาปูนนะ มาที่สถานีท่าพระ คลิปนี้ผมจะเดินทางนะครับ ไปกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะ โดยจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็เป็นคลิปที่พาชมนะครับ บรรยากาศล่าสุด การเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน กับรถไฟฟ้าสายสีแดง โดยผมจะเริ่มต้นจากสถานีท่าพระนะครับ ไปลงที่สถานีกลางบางซื่อนะ จากนั้นก็จะต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ช่วงสถานีกลางบางซื่อ รังสิตนะ ไปลงที่สถานีบางเขน ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงนะ ก็จะเห็นว่ารถก็จะว่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายสถานีนะ ผ่านสถานีจรัญ13 สถานี แยกไฟฉาย สถานีบางขุนนนท์นะครับ ก็เป็นวิวข้างทางนะครับ ของกรุงเทพย่านฝั่งธนนะ จะเห็นว่ายังมี พวกตึกแถวนะครับ อยู่เป็นจำนวนมากนะ แต่ก็เริ่มมีการปลูกสร้างนะครับ คอนโดสูงๆขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตรงนี้นะครับ ผ่านมาก็เป็นจุดก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ก็เป็นสถานีบางขุนนนท์นะครับ ที่จะไปเชื่อมต่อ กับ รถไฟฟ้า MRT ที่ผมนั่งอยู่นะ สถานีบางขุนนนท์นะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับรถไฟแบบปูนๆนะ ที่สถานีจรัญนะครับ ก็เป็นรถไฟที่วิ่งจากสถานีธนบุรี ไปทางสายใต้นะครับ ไปน้ำตกไปเมืองกาญจนบุรี และในอนาคตนะครับ ก็ยังมี รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เข้ามาเชื่อมต่อด้วยนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านล่างถนนจรัญสนิทวงศ์นะ ตอนนี้ก็มาผ่านนะครับ ยกระดับบรมราชชนนี ตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาถึงสถานีบางยี่ขันนะครับ ผมตัดออกมาเลยนะครับ นี่ก็เป็น ตลาดนัด เส้นจรัญสนิทวงศ์นะครับ เท่าที่มองนะก็ยังเป็นพวกตึกแถวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับมีเยอะเลยนะ ตึกแถวอยู่สองฝั่งนะครับ พวกตึกสูงๆเนี่ย มีน้อยมากตรงนี้ความเจริญเติบโตนะครับไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะในย่านฝั่งธนนะครับฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ ก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับในฝั่งกรุงเทพฝั่งธนบุรีแล้วนะก็คือสถานีบางอ้อนะครับ ต่อไปรถไฟฟ้าก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่สถานีบางโพก็เป็นฝั่งพระนคร ผู้โดยสารก็ยังเบาบางนะครับ ที่นั่งก็เรียกว่าแบบเหลือๆนะ
สถานีต่อไป สถานีบางโพ Next station บางโพ
ด้านล่างตรงนี้เป็นงานก่อสร้างสะพานเกียรติกายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาที่2นะก็จะสร้าง นะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะข้ามไปบริเวณแถว รัฐสภาแห่งใหม่ อันนี้ก็เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมองไกลๆเห็นเลยนะ รัฐสภาแห่งใหม่นะครับแล้วก็สะพานเกียรติกาย ที่กำลังสร้างอยู่ ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็เดินทางต่อนะครับ ผมยังไม่เปลี่ยนขบวนนะครับ ผมจะไปเปลี่ยนขบวนตรงช่วงสถานีกลางบางซื่อนะ ก็ออกจากสถานีเตาปูนนะครับหลังจากนั้นรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากยกระดับเป็นใต้ดินนะตอนนี้กำลังลงนะครับต่อไปก็จะมืดตื้อๆนะ ผมตัดมาถึงสถานีกลางบางซื่อเลยนะครับก็ลงจาก รถไฟฟ้า MRT นะ อันนี้ออกมาแล้วนะครับเพื่อจะไปเปลี่ยนสายนะจากสายสีน้ำเงินเป็นสายสีแดง ก็จะมีป้ายบอกสองฝั่งเลยเมื่อเราลงมาที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ไม่ว่าจะเดินไปซ้ายเดินไปขวาก็สามารถจะไปเปลี่ยนขบวนไปรถไฟฟ้าสายสีแดงได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เดินไปเลยนะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับเดินไปเลยแล้วเขาก็จะมีป้ายบอกทั้งสองฝั่ง ว่าทางเดินไป สถานีกลางบางซื่ออยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็เดินมาฝั่งที่มองดูแล้วใกล้ที่สุดนะ ฝั่งตรงข้ามผมนะครับก็เดินออกมาได้นะ นี่ผมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เขาจะบอกทางนะครับ เราออกไปที่ช่องทางที่3นะครับ ที่ผมเดินอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นด้านใต้ของสถานีกลางบางซื่อนะหรือว่า ชื่อเป็นทางการก็กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ด้านบนนี่จะเป็น สถานีนะครับขนาดใหญ่เลยนะ ตอนนี้ก็เหมือนเดินอยู่ ลอดอยู่ใต้ดินนะครับ นี่นะครับจะมีสองฝั่งนะก็เข้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับ MRT สายสีน้ำเงินนะแต่ว่าเราก็ดูนะครับบางด้านเนี่ยมันจะใกล้กว่าไง ตอนนี้ก็ขึ้นมานะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ผมจะเชื่อมต่อกับสายที่วิ่งจากสถานีกลางบางซื่อนะไปรังสิต ด้านนี้ก็เป็นจุดที่จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับสังเกตว่าผู้คนจะเข้าไปกดเหรียญเบาบางมากนะครับแม้จะมียูทูบเบอร์นะครับหลายช่องนะทำคลิปไว้เกี่ยวกับการใช้ตู้อัตโนมัตินะครับก็มีหลายคนที่ก็ยังใช้ไม่เป็นนะก็ทำให้จุด จำหน่ายตั๋วนะครับที่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะโดยมากเขามีคนเดียวนะเขาก็ ทำไม่ทันนะครับทำให้รอคิวกันนานนะก็จะเสียเวลามากนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามานะครับในชั้นชานชาลาแล้วก็มารอรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อนะวิ่งไปรังสิต ผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จะเยอะในช่วงเร่งด่วนนะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับตั้งแต่ประมาณสัก 16 นาฬิกาลงไปนะผู้โดยสารก็จะเยอะนะครับบางครั้งก็มีโหนนะ จากที่มีการปรับลดราคานะครับเป็น20 บาทตลอดสายนะ ก็จึงทำให้นะครับผู้คนมาใช้บริการมากขึ้นนะ ค่าโดยสารของรถไฟฟ้านะครับถ้าเกิดว่ามีราคาที่ถูกนะก็จะจูงใจให้คนนะครับมาใช้มากขึ้นนะ แต่ว่าบางสายตอนนี้มันแพงมากนะครับมันแพงจริงๆนะผมเคยนั่งบางสายก็60 กว่าบาทเลยนะ ไม่ต้องบอกนะครับว่าสายไหนนะ จึงรู้สึกว่ามันแพงจริงๆนะ ถ้าเกิดโดนไปกลับนี่ก็หนักเหมือนกันนะ100 กว่าบาทนะครับเดือนละ 3-4 พันบาทนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน สำหรับคนที่มีเงินเดือนน้อยๆนะครับ ก็ออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับตอนนี้ก็ผ่านสถานีวัดเสมียนนารี คลิปนี้ก็เป็นการถ่ายบรรยากาศนะครับบางช่วงสถานีก็อาจจะตัดไปบ้างนะเนื่องจากว่าหลายท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับรูปร่างสถานีก็คล้ายๆกัน แต่ว่าบรรยากาศ สองข้างทางนะครับอาจจะมีเปลี่ยนนะอาจจะมีการสร้างตึกเพิ่มขึ้นมานะครับบางท่านเคยผ่านอาจจะมีการรื้อบ้านออกไป
บางเขน
อาจจะมีอาคารบางหลังนะครับที่ อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับล่าสุด
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left
ตอนนี้ผมมาถึง
of the train.
สถานีที่เป็นจุดหมายปลายทางแล้วนะครับก็คือสถานีบางเขนนะแต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะวิ่งไปนะครับจนถึงสถานีรังสิต ก็ยังให้บริการนะครับ20 บาทเหมือนเดิมนะตลอดเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย สถานีกลางบางซื่อตลิ่งชันหรือสถานีกลางบางซื่อรังสิตนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีบางเขนแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบริเวณด้านล่างนี้สักหน่อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดกับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินจากสถานีท่าพระนะครับมาเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง ลงที่สถานีบางเขนขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วีเอ็นพี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ